สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เอง วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Funky Friday เนาะแน่นอนเรามาเล่นแบบนี้เนี่ย คงจะไม่เล่นแบบธรรมดาหรอกใช่ไหมตั้น
ใช่แล้ว
เย็ดรอบนี้ตั้นเสียงดี
เพราะเราจะเล่นธรรมดาสุดๆไปเลย
<laughs> นะครับ เราจะมาเล่นแบบสุ่มแบบไม่ต้องเลือกเพลงนะครับผม สมมติว่าถ้าเราได้โคตรยากเราก็จะเล่นนะครับ ถ้าเราได้โคตรง่ายเราก็จะเล่นเช่นกันเนาะ ขอเว้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพลงของ mod Camellia แล้วก็ Monster นะครับผมขอไม่เล่นนะ แน่นอนทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะสำหรับใครที่ดูช่องผมบ่อยๆอะตอนอัปเดตใหม่ๆพวกเพลงนั้นนะ แม่งติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกัน งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะไป ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เล่นบนรถไฟก็อุ้มไม่อุ้มไม่
<laughs> อู้ไม่อ๋อ อ๋อเลโกคู่อ่ะ อู้ไม่อู้ไม่
อร่อยจนหยดสุดท้าย
โดนัท
เพลงที่ออก
เพลงอะไรกันนะ อุ้ยรีลีสว่ะอุ้ยรอดรอด้ไปรอดไป
โอ เล่นชิวๆเพลินๆ
รอดไปอ่ะ
เดี๋ยวจะชนะให้ดู
ใช่เหรอ
ใช่
มาเด็ก ปะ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 อะไรปะปาม
เคาะสนิมออกก่อน
<laughs> ตอนนี้อะไร ปั๊บ
อืมสงสัยจะแพ้
<laughs> อะไรแม่อะไร
ไม่คิดจะลงจากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
<laughs> อยู่ๆก็ตั้งใจเล่น
ไม่ได้ครับ ค้ำคอ
<laughs> เรียบร้อย
คือเราชนะแล้ว
เอ้ยไม่มีทางเก้าจุดสามนะเก้าเก้าจุดเก้าสาม
แค่เขาอยากได้ซิกกันเขาอยากได้กูดกันทั้งนั้นนะ
<laughs> ไม่ชอบป่วยเหรอ
อืมกูดมันแปลว่าดีอะ เกมมันชมว่าดีเยี่ยมไปเลย
<laughs> ไม่ชอบป่วยเหรอ
ชนะอยู่แล้วต้องชนะแล้ว
เฮ้ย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 ใช่อยู่
<laughs>
เทคบอลแล้วแต่มา ตกเก้าเก้าก็แพ้แล้วนะ <laughs> อย่านะอย่าอย่านะ
โอ้ห่างกันแค่ ศูนย์จุดสิบเอง
เฮ้ยเก้าสี่มาจากไหนวะเฮ้ยตกตกตก
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเรียบร้อยมาแล้ว เฮ้ย
เรียบร้อยครับลูกลูกศิษย์ดูไว้ครับอาจารย์ชนะแล้วอาจารย์ล้างแค้น
เฮ้ยใครชนะ
อ้าวทำไมแพ้ ทำไมแพ้ โอ้เกม
อุ้ยไม่ไหวเลยนะ
โอ้ไม่ไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยพลาดไปสองอะ
เฮ้ย เอาผมชนะอะครับ
สงสัยได้กูดเยอะไปหน่อย
ไม่เอาไม่เอาป่วยก็งี้แหละไม่ชอบไงฉีดวัคซีนบ้างนะเราอะ
คราวนี้แบบ คราวนี้
อะไรคราวนี้อะไรอะไร
คราวนี้ชนะ
ชนะเหรอ
พลังแห่งแอสตราเซเนกาเข้าร่างกายแล้ว
ฉีดรอบเดียวปวดแขนเลย อุ้ยโอ้
เชียวยังไม่มีแรงเล่น
เผ็ด อุ้ย
ไม่ชนะแล้วยอมแพ้แล้วครับ
เพลงโดโฮเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่แบแอปเปิลนะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พอได้พอได้ ทำไมไม่เคยเล่นเพลงนี้ของอันนี้เลยนะของโฮโอเลยนะ
มันเป็นอัปเดตใหม่ตอนนั้นนะตอนนั้นตั้นไม่ได้มาแหละ เป็นอัปเดตเพลงโดโฮประมาณยี่สิบเพลงอะ
โอ้โหอัพมา
อัพเหมือนโกรธใครมา ตอนแมปเก่านู่นนะ
อย่างนี้ต้องทำคลิปเล่นทุกเพลงในเกม
<laughs> อย่าหาทำเกินสองชั่วโมงนะบอกไว้ก่อน
เล่นกันให้มือหักไปเลย
เหมือนกันไหนใจเล่นอะเพลงนั้นอะ
ต้องต้องสวมวิญญาณพี่เสกโลโซไลฟ์สดสี่สิบแปดชั่วโมง
<laughs> ใช่เหรอ
ไลฟ์สดแบบไม่นอน
ตึงตึงตึง
คำพูดติดปาก จะว่าไปเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันเกี่ยวอะไรพี่
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
เอาพลาดมา
<laughs> เรียบร้อย เจ้าได้แพ้ไปแล้ว
พูดเยอะไงพลาด
เนี่ยพูดเยอะเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกัน ว่าไป
จะว่าไปลูกศรมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม energy ใน energy ที่ถืออยู่ก็น่าอร่อยเนี่ยกินเปล่า
เอเนจีจะมาสู้อะไรแอปเป๊ปซี่ นี่ถือบ้าง
ปึ๊บปึ๊บ
เอากดพลาด โอ้ยพลาดพลาดแบบโง่ๆ
ตาลายอะครับเอ้ย
โอ้ยสี่พันเอง ดูดิพลาดไปสามตัวทำไมแพ้ตายที่แล้วพลาดไปสองทำไมฉันแพ้อยู่ดี
โอ้
รอบนี้พระเจ้าจะเป็นคนกำหนดเพลงให้ชนะ จงเชื่อมั่นในโชคชะตา
<laughs> ลัคกี้แมน
พรหมลิขิตจะพาเพลงเป็ดมาให้
เองอะไรวะ โอ้ยอุ้ยเจ้ารอดไป มึง
พระเจ้ามอบเพลงดีๆมาให้แล้ว
<laughs> แต่เจ้าก็พลาดหมายความว่าไง
พระเจ้าจะพาชนะ
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะต้องเก้าเก้าแล้วอย่างเงี้ย
ไม่มีทางก็ไม่มีทาง
เก้าเก้า
เอา เก้า หลุดไปตัวหนึ่ง หลุดไปหลายตัวเลยกูดหลายตัว บ้านะพลังแห่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าทักอย่าทัก อย่าทัก
มีดีกว่ากูดเดี๋ยวที่มันเขียนว่ามิด
มิดเป็นตัวเดียวก็แพ้ได้เลยนะ
ไม่เห็นแพ้เลยตายแล้วไม่เห็นแพ้เลย
อันนั้นแพ้ตอนจบเกม ตั้นดูมองมองรถเราดิรถเราสวยมาก
มองอะไรไม่มองมองไม่ได้ แหมจะว่าไปเพลงนี้มันก็มันเหมือนกัน ทำไมมันคะแนนมันต่างกันจังเลย
เออว่ะเพิ่งเห็น
ไม่พลาดนะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้พลังแห่งกูดนี่มันน่ากลัวจริง
เอ็ม ไอ ได้ไงตั้น
ใครใครเขาอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้มันต้องสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เออ
ไม่ได้ละอย่างนี้ต้องกินนมเยอะๆพลังแห่งแคลเซียม เทพแห่งแซนจะมาช่วย
อย่าไปทักมันสิเดินมา เราคงไม่อยากตายกันเลยเร็วนี้ใช่ไหม
เล่นร้อยครั้งปลดล็อก skin กระดูกทองคำ
แคลเซียม เฮ้ย
โอ้พลาดไปสอง
เป็นไงล่ะ
โอ้มันก็ห่างกันเยอะอยู่นะ
พลาดไปสองก็ห่างโคตรเยอะห่างเป็นหมื่นอะ
ทำไมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
พระเจ้าแคลเซียมกันเหรอ
พระเจ้าแห่งแคลเซียมจงเลือกพลังนั้น
ข้านั้นไม่อยากได้มันซะเหลือเกินเพราะว่า
พระเจ้าพระเจ้าจะกำหนดเส้นทางที่ถูกต้อง
ทางนี้ถูกต้องอะเพลงอะไรหนึ่ง
เพลงที่ออก
โอ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ยอุ้ย
โอ มันก็ยากอยู่นะ
มิดไฟมาแล้วจ้าเพลงรัก
เพลงนี้ไม่น่าจะนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
กดคู่หลายบท
รอ เฮ้ย หลอนปุ่มหลอนปุ่ม ฮึบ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 มีด
รู้จักมีดไหม
นี่ไงพลังแห่ง เอ็ม ไอ เอส
พระเจ้าไม่เห็นเข้าข้าง
สงสัยทำบุญบ่อยๆนะ
ฉันเกลียด ฉันเกลียดแกเพลงนี้แล้วฉันก็เกลียดแคกกี้ด้วย
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
ใครบอกไม่ไหว ยังไหวอยู่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ไหวบอกไหว
จริงเหรอ
อืมใช่ เหมือนลุงบางคนอ่ะไม่ไหวบอกไหว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ยุ่งไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับ
<laughs> ลุงแถวบ้านแบบลุงบอกว่าลุงขุดนาไม่ไหวแล้วลุงทำไม่ไหวแล้ว
เออ อ๋อบ้านมึงมีน้าด้วยเหรอ
ก็ไม่มี
เฮ้ยรอดว่ะ
ลุงแถวบ้านอยากปลูกนาเอาไว้กิน
โอ้
เพื่อจะได้ฉลาดขึ้น
เฮ้ยผ่านแล้วเอ้ย
อยากฉลาดเหมือนลุงไหมกินกินกินนะกินหญ้าเยอะ
กินหญ้า ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
ๆไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้เลยทั้งนั้นอะ
ผมเป็นแค่ creator ครับ เฮ้ยแดกเป๊ปซี่ด้วย
ก็ห่างแค่สองหมื่นเอง
ใช่เปล่าเฮ้ย
ก็กินเพิ่มพลังก่อน สดชื่น
อุ้งสดชื่นสดชื่น
ขอขอแบบขอเด็ดๆนะครับ
เด็ด
ขอพระเจ้าเด็ด
สักพักเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้มาก็สเปลมาต่ออย่างเงี้ยนะ
แซนมาพลังแห่งพระเจ้าแซน
เลิกคุยอะ แคลซี่
อยากกระดูกขาวเหมือนแซนแนะนำนมเมจิโก
เฮ้ยพาราไซ เพลงอะไรอ่ะ
พาราไซ
เฮ้ยอะไรมึงกำลังนึกถึงอะไร อันนี้เพลงของใครนะ อ่าอาโกติปะ
เพลงมันยังไม่เริ่มอีกเหรอ
ไอ้นี่เป็นไง
อ๋อแบบสามนาทีจบปุ๊บก็ไม่มีโน้ตมาตั้งแต่
ไหวเปล่าเพลงเนี้ย
เจ้ายังน่ากลัวเจ้ายังน่ากลัวน้อยกว่าเป็ดน้อยของข้า
<laughs> ทำไมวะ
<laughs> เป็ดน้อยมันยังน่ากลัว ไงยังทันอยู่นะ
เฮ้ย
พลาดไปแค่ตัวหนึ่ง
เสียดายเพลงหลักมันหายไปแล้วอ่ะ
ทำไมมันถึงเอาออกอ่ะ
ไม่รู้โดนดราม่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ไม่รู้ข่าวเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่ได้ตามข่าว
ไม่ได้ทำข่าว ไม่ว่างครับช่วงนี้ทำงาน <laughs>
ช่วงนี้ก็ทำงานเหมือนกัน
อ๋อ ได้ตัวอะไรบ้างอะช่วงนี้
นะก็เยอะอยู่
<laughs> เป็นรีมิกก็ ยากอยู่นะในระดับหนึ่ง
โอ้เพลงเพลงหลักยากกว่า
<laughs>
<laughs> เพลงหลักมันอะ นี่ขนาดไม่ยากนะพลาดไปเจ็ด
โน้ตเบิ้ลมันมาเยอะจังวะ
อยากเล่นเพลงแซนต้องทำไง อยากเล่นเพลงแซนต้องเอา นม ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลมาถวาย ขวด
อ๋อเผื่อเขาเป็นโรคขึ้นมาว่างั้น
พระเจ้าแคลเซียมพระเจ้าแคลเซียมจะตอบรับสิ่งนั้น
เป็นรีมิกที่ ยากอยู่นะ
ยากเพราะว่าลูกศรมันถี่อันนั้นอะ
ไอสอนเบิ้ลมันอะ ปมปรำปรำ
รู้สึกยิ่งเล่นยิ่งคะแนนห่างเรื่อย
<laughs> ไหวเปล่า
ๆแรกๆก็ห่างหลักร้อยหลังๆเริ่มห่างหลักหมื่น
หลักหมื่นเนี่ยอู้เก้าเก้าจุดเก้าหกอู้กดกดกูด
เออก็พลาดพลาดสิบหกตัวแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือ
ถ้าเพลงแซนออกจะเอานมเมจิโกไปถวาย
เนี่ย น้ำจืดเหรอ
<laughs> ต้องเป็นนมจืดด้วย เพิ่มแคลเซียม
Three, two, one,
นมบิ๊กมัม
โอ
น่าจะเปรี้ยว
้ เจ้าอดวะตั้นพระเจ้าทรงเกียรติ ซิโกเนียวอ่ะ
ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะชนะแล้วอยู่นะ
เฮ้ย <laughs> ทักมันเหรอ
ไม่ร้อยแล้ว โอ้พลาดหนึ่ง
อย่าทักมันสิ
โอ้โหพันหนึ่งลดมาห้าเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเนี่ยทำร้ายกันจริง
อ่า อ่า
ๆห่างกันเยอะเหลือเกิน
เจ้านั้นกดภาพหนึ่งตัว เจ้าได้ตายไปแล้ว
ยังหรอกยังไม่ตาย ไม่เคยดูเรื่องดราก้อนบอลนะไม่มีวันตาย
อันนั้นมันต้องชุบก่อน
ไม่มีใครตายในเรื่องดราก้อนบอล อืมกลับมาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ย ได้ไง ได้ไง กลับมาตอนแปดวิเนี่ยนะ
มันอาจจะทัน โอ้โหห่างอยู่สองพันสาม
มีอะไรจะบอกกันดูเปล่า
ไม่มีเขาไม่ยอมแพ้
<laughs>